สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่อง pseudocode นะครับผมซึ่ง pseudocode เราก็จะได้เรียนหลังจากที่ครูแบงค์เนาะครูแบงค์จะพาเล่นกิจกรรมก่อนเริ่มเรียนเพื่อละลายพฤติกรรมหรือเพื่อความสนุกสนานก่อนนะครับผมโอเคครับแล้วครูแบงค์จะพานักเรียนเล่นเกมอะไรครับ
เกมบวกเลขทางคณิตศาสตร์ครับ
อ๋อโอเคครับผมโอเคครับส่วนเกมเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับโอเค
เริ่มเลยครับผม โอเคครับผม เกมนี้นะครับเป็นเกมบวกเลขครับผม ง่ายๆครับ เริ่มเลยครับ
ส่งตัวต่อหอคอย 232 ชิ้นถึง รัสเซีย
เขาบอกว่า ตัวต่อหอคอย 232 ชิ้นนะครับ ต้องเอากล่องนี้ใส่ให้ถึง 232 ชิ้นครับผม เริ่มเลยครับนักเรียน
ต้องมีตัวไหนบ้างครับมีตัวไหนบ้าง
100หรือเปล่าครับ
100ครับลอง100ใส่ดู
100ถึงแล้วเอาอีก100ครับครูเอาอีก100ครับ
เป็น 200แล้วนะครับ
เอาอีก100หนึ่งได้ไหมครับ
นี่ครับเขาบอกว่า 232 ชิ้นครับ ถ้าเอาอีก100หนึ่งจะกลายเป็น
มันไป300แล้วครับ
อ๋อมันเกินเหรอ
มันเกิน
ใช่ครับ
เอาออกครับเอาออกครับ
เอาอันไหนใส่ดีครับ
เอากล่องสีเขียวครับ10ชิ้น
กล่องสีเขียว10 ชิ้น
เลยเลยครับเลยแล้วครับเลยแล้วเอากล่องสีเขียวสามกล่องครับ
สามกล่องเป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น10 20 30 30ครับ
30นะครับ ตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เราได้
230ครับ
อ๋อแล้วเหลืออีกเท่าไหร่ครับ
สองครับ
เอาใส่เอากล่องหนึ่งเอากล่องหนึ่งครับ
กล่องหนึ่ง
แล้วก็อีกหนึ่งกล่อง
ครบหรือยังครับ
ครบครบครบเรียงเพื่อนก็ครบอยู่
ไม่รู้อ่ะ
นับดูครับ
นับอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบแล้วครับ
โอเค
ครบแล้วครับ
แล้วครับ
ลองส่งดูครับ
อุ้ย
โอ้
โอเคครับผมครบนะครับไปเลย
ส่งเรือของเล่น 542 ชิ้นถึง ออสเตรเลีย
ข้อนี้คือ 542 ชิ้นนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ต้องเอากล่องขึ้นรถให้ครบ 542 ชิ้นครับ กล่องไหนดีครับ
เอากล่องเล็กครับเอากล่องเล็ก
กล่องเล็กนี่เหรอครับ
ใช่ครับ
กี่กล่องดีครับ
เอา มันเป็นหลักหน่วยใช่ไหมเอาสองกล่องครับครู
สองกล่องครับผม หนึ่งสอง โอเคตอนนี้เราได้สองกล่องนะ เหลืออีกประมาณเท่าไหร่ครับ
อีก540ครับ
เอาไหนใส่อีกครับ
กล่อง
กล่อง100หรือเปล่า
สีเขียวสี่กล่องได้ไหมครับ
กล่องสีเขียวสี่กล่องครับผม ครบหรือยัง
สี่ สี่สี่สี่ ยังครับขาด อีก500ชิ้น เอา กล่องสีเขียว50กล่องครับ
โอ้โห กล่องสีเขียว50กล่องเลยเหรอครับ
ไม่ถึงไหมวะ
อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่ามันจะมีทางที่ง่ายกว่านี้นะครับ
อ๋อทางที่ง่ายกว่านี้คือทางไหนครับ
นี่ครับกล่อง 100
เอ้า อ๋อมีกล่อง100ด้วยเหรอครับ
มีกล่อง100ด้วยนะครับนักเรียน
เอาถ้างั้นเอากล่อง100ครับ
เอากี่กล่องครับ
ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
สิบ 20 30 40เอากล่องที่100ครับต้องการกี่กล่องครับ
ตอนนี้ กี่กล่องดีครับ
เราต้องตอบลูก ถามครูทำไม
กี่กล่องดีครับ
กล่อง100กี่กล่องด้วยสาม
กล่องเดียว
เอากล่องหนึ่ง
กล่องเดียวได้
ถึงไหม
100นะ
100ไม่ถึงอ่ะเพิ่มเพิ่มอีกครับเพิ่มอีกกล่องหนึ่ง
มันไม่ถึงหรอ
กลายเป็น200นะนักเรียน
ข้อนี้ยากจังวะ
ต้องใช้นิดนึงครับนักเรียน
ใช้อะไรครับครู
ใช้ตัวเลขที่มันเยอะๆ
อ๋อ
ตอนนี้200แล้วนะ
อ๋อ200เฮ้ยเราต้องการ500หนึ่งสองใช่ไหมสอง สาม สี่ห้าเฮ้ยเราขาดอีกสามกล่อง
สามครับสามสามสาม
เอาสามครับสามกล่องครับสามกล่องครับ
โอเคครับ ใส่อีก3กล่องครับ
ถูกไหมครับถูกไหม
ได้ครบหรือยังครับ
น่าจะครบแล้ว
โอเค
ครบแล้วครับ
ลองส่งดูนะครับ ว้าว
โอ้
เยี่ยมเลยครับ ต่อไปนะครับ
ส่งที่ยนต์693 ชิ้นถึงคองโก
อันนี้มันมาให้
คืออะไรครับครูทำไมมันมีให้อยู่แล้วเนี่ย
น่าจะต้องเพิ่มเข้าไปให้ถึง 693 ชิ้นครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้มีเท่าไหร่ครับ
ครูครับตอนนี้มันมีเท่าไหร่ครับ
ต้องนับสิลูก
ลองนับดูครับ
นับช่วยกันเร็ว
600
100 200 300 400 500 600เฮ้ยเยอะกว่า
652ครับ
10 20 30
652 กล่อง
เอาเติม
ต้องเติมอีกกี่กล่องครับ
เติมอีก
เติมอีก41หรือเปล่า
เติมอีก40กล่องครับครูเอากล่องละ10ใบสี่กล่อง
กล่องละ14กล่อง
สี่เหลืออะไรไหม
เหลือหนึ่งครับ
เอากล่องไหนดีกล่องนี้ไอ้กล่องนี้นะครับเนี่ย
เอากล่องหนึ่งครับ
โอเคครบหรือยังเนี่ย
ครบแล้วครับ ครบแล้วอย่าเล่นนะครับ
ส่งเลยครับ ว้าว มีดาวกระจายด้วยนะครับทุกคน
เลย
เหลืออีก
ส่งกังหันลม 444 ชิ้นถึงบราซิล
เลขสวยเลยนะ
444 ชิ้นถึงบราซิลนะครับทุกคน
บราซิล
ตอนนี้มีกี่กล่องแล้วครับ
ตอนนี้มี200
อันนี้คืออุปสรรคในการเล่นนะดาว
สี่214ชิ้นครับครู
214 ชิ้นเราต้องการอีกกี่ชิ้นครับ
444ลบ214เหลือต้องการอีก230ชิ้นครับ
230 ชิ้น เราจะเอากล่องไหนใส่ดีครับ
เอากล่องไหน
กล่องร้อยครับ
กล่องร้อย
กล่องร้อย
กล่องร้อยกี่กล่อง
สองครับ
กล่องละสองกล่องครับ
หนึ่งกล่องสองกล่อง
แล้วก็กล่องเขียวครับกล่องเขียว
กล่องเขียวกี่กล่องครับ
สามครับ
ครับผมสามกล่อง
ครบหรือยัง
ครบแล้วครับ
แน่ใจครับ
ไปเลยสุดยอดมากเลยครับขนาดคุณครู
ส่งชุดร้อยตัวอักษร 713 ชิ้นถึงแคนาดา
ตอนนี้เราต้องการ 713 ชิ้นนะครับ ในรถมีกี่กล่องแล้ว มีกี่ชิ้นแล้ว
ในรถมี รู้มันมี700แล้วครับครู
มี 700 แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าเราต้องการอีก
12ครับ
12 นะครับ เอากล่องไหนดีครับ
เอากล่อง10ครับ
กล่อง 10
กล่องหนึ่งครับหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง แล้วก็อะไรอีกครับ
เอากล่องหนึ่งครับ อีกหนึ่งกล่อง อีก โอ้ไม่ถึงเอาเพิ่มอีกหนึ่งกล่องครับ
ครบเลยใช่ไหมครับ
ครบหรือยัง
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ไปเลย
สวยครับ
ว้าว
เยี่ยมฉันเลยล่ะ
ให้กำลังใจตัวเองนะครับ
เยี่ยมไปเลยเราส่งของขวัญทันเวลาทั้งหมดเลย
ว้าวเราส่งหมดแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงครับเกมนี้ สนุกไหม
ดีครับ
ก็สนุกครับได้
ได้ส่งของขวัญ
บวกลบบวกเลขลบเลข
โอเคครับ
สวัสดีครับนักเรียนครั้งนี้เราเปลี่ยนเนื้อหากันสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราเรียนเรื่องการบวกเลขอะไรนะ ส่งพัสดุใช่ไหมไปประเทศต่างๆเนาะทีนี้เรามาเรียนเรื่อง pseudo code นี่เป็นภาษาไทยเนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ pseudo code นะครับออกเสียงออกเสียงออกเสียงด้วย
พูดสิ
ดู
โค้ด
โอเคแต่ว่าเราพูดเป็นภาษาไทยดีกว่าเนาะเราค่อยเข้าใจตรงกันเนาะ pseudo code เนาะง่ายๆดีเนาะโอเคทีนี้ pseudo code คืออะไรครับ ก็คืออธิบายง่าย ๆเลยก็คือลำดับขั้นตอนในการทำงานของเราครับ อย่างเช่นอะไรอ่ะสมมติอันนี้เราคือมีตัวอย่างเนาะขั้นตอนการไปโรงเรียนอ่ะตอนที่เราไปโรงเรียนเนี่ย เรามีขั้นตอนยังไงบ้างก่อนเราจะไปโรงเรียนนับตั้งแต่เราตื่นนอนอ่ะอันดับแรกก็คือตื่นนอนใช่ไหมครับนักเรียน
ครับผม
แล้วก็ตื่นนอนแล้วเราทำอะไรครับ หลังจากตื่นนอน
เล่นเกมครับ
เล่นเกมอันนี้น่าจะเป็นวันหยุดหรือเปล่าครับอันนี้หมายถึงวันไปโรงเรียน
ครับ
ตื่นนอนแล้วคนส่วนมาก อาบน้ำแปรงฟันแต่คนนักเรียนคนเมื่อกี้ก็คือเล่นเกมอันนี้อาจจะเป็นวันหยุดเนาะแต่ส่วนมากในวันไปโรงเรียนเขาอาบน้ำแปรงฟันแปรงฟันเสร็จอาบน้ำเสร็จแต่งตัวใช่ไหมครับ แต่งตัวบางคนก็กินข้าวเช้าหรือบางคนก็ไม่กินก็แล้วแต่เขา แล้วทีนี้เขาก็ไปโรงเรียนอันนี้จะเป็นลำดับขั้นตอนการไปโรงเรียน ง่ายๆทีนี้ไปดูต่อไปซิ ทีนี้ครูมีคำถามถ้าเราต้องการเขียน pseudocode การบวกเลขลบเลขเราสามารถเขียนได้ยังไงครับ เราจะถามนักเรียนช่วยกันตอบก็ได้
อืม
อันดับแรกถ้าเราต้องมีบวกเลขเอาเขียนบวกเลขก่อนนะเอาบวกเลข2ตัว ใช่ไหมตอนเราบวกเลข2ตัวเรา สามารถเขียนลำดับขั้นตอนวิธีในการบวกเลขได้ยังไงครับผม
ต้องมีตัวตั้งครับ
อันดับแรกคือต้องมีตัวตั้งใช่ไหมครับอันดับที่1ตัวตั้ง
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนที่2
ต้องมีตัวบวกครับ
มีตัวบวก ครับเป็น สัญลักษณ์เครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขั้นตอนที่2เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกและขั้นตอนที่3ก็
ตัวบวกครับ
เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นค่าอีกค่าหนึ่งที่เอามาบวกกับตัวแรกใช่ไหมครับ
ครับ
ขั้นตอนที่3ก็คือ รับค่ามาค่าที่2ทีนี้ขั้นตอนที่4
บวกกันเลยครับ
รับ ก็คือเอาทั้งสองจำนวนมาบวกกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็จะได้มีขั้นตอนที่5ต่อไหม
มีครับ
มีขั้นตอนที่5คืออะไรครับ
จำนวนบวกครับ
ก็คือจะเป็นการแสดงผล จำนวนที่เราบวกมาใช่ไหมครับว่ามันได้ค่าเท่าไหร่ อย่างเช่น แบบนี้ครับรับค่าที่1ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ก็รับค่าที่2ขั้นตอนที่3นำเลขทั้ง2ค่ามาบวกกัน แล้วก็แสดงผลการบวกเลข pseudocode ของเราอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับขึ้นอยู่กับวิธีคิดของแต่ละคนเนาะว่าแต่ละคนเขามีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราก็ ไม่ต้องไปซีเรียสมากว่าเอ้ยคนนี้ ไม่เหมือนเราคนนี้ต้องผิดอันนี้ก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับต่อไป ทีนี้ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งถ้าต้องการเขียน pseudocode การทอดไข่เจียว ในชีวิตเราเราจะเขียนได้ยังไงสมมุติเราจินตนาการนะเราเล่นเกมอยู่ตึ๊ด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 หิวข้าว ทีนี้เฮ้ยมีข้าวอยู่อ่ะทีนี้มีไข่ในตู้เย็นเราอยากทอดเราอยากกินไข่เจียวเราทอดไข่เจียวเนี่ยเราจะทำยังไง
ให้แม่ทอดให้ครับ
ให้แม่ทอดให้คือวิธีของเด็กชายตูมตามใช่ไหมครับที่มีใครมีวิธีใหม่ไหมอีกวิธีที่นอกเหนือจากให้แม่ทอดให้มีไหมครับ
ทอดเองครับ
ของเด็กชายแบงก์ก็คือทอดไข่เจียวเองใช่ไหมครับมีอีกไหมมีอีกไหมหรือไม่มี
ให้แฟนทอดให้ครับ
ให้แฟนทอดให้อ๋อของเด็กชายตะวันนี่คือมาเหนือเลยนะครับให้แฟนก่อนอ่ะแต่ถ้าไปสื่อถึง pseudocode ให้แฟนทอดให้ให้แฟนทอดไข่เจียวให้กินขั้นตอนที่หนึ่งก็ต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ไปบอกแฟนครับ
ไม่ใช่ต้องมีแฟนก่อนเหรอครับ
ไม่เถียงครับ
เราเล่นนะครับโอเคอ่ะในตัวอย่างนี้ pseudocode ในชีวิตประจำวันก็คือเราจะเน้นไปที่การทอดไข่เจียวเองเนาะเราก็จะไปโฟกัสขั้นตอนวิธีในการทอดไข่เจียวของเราทีนี้เรามีขั้นตอนวิธีในการทอดไข่เจียวยังไงบ้างครับไหนลองพูดขั้นตอนแรกถ้าเราจะทอดไข่เจียวทำยังไง
หาไข่ครับ
หาไข่หาไข่ไปดูไข่อยู่ไหนพอเจอไข่แล้วทำยังไงต่อครับ
ตอกไข่ครับ
ครับต่อ
ตอก
ตอกไข่ใส่ชามใช่ไหมครับทีนี้ทำยังไงครับทำยังไงต่อขั้นตอนที่สาม
ครับผม
ปรุงครับ
ปรุงไข่ใช่ไหมปรุงไข่เสร็จแล้วทำยังไง
หากระทะครับ
หากระทะ
หากระทะมาขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ห้า
เทน้ำมันครับ
เทน้ำมันตั้งกระทะเทน้ำมันแล้วต่อไปล่ะครับ
จุดไฟครับ
จุดไฟโอเคตั้งไฟเนาะต่อไปครับทำยังไงถ้าจุดไฟเสร็จแล้ว
ทอดเลย
ครับก็เอาไข่ลงไปทอดใช่ไหมครับทีนี้พอเราเอาไข่ลงไปทอดแล้วมีขั้นตอนต่อไปไหมทำยังไง
ครับ
พลิกครับกลับด้าน
อ่ ก็พลิกให้มันสุกให้มันทั่วใช่ไหมทีนี้ถ้าไข่สุกแล้วทำยังไงครับต่อไป
เอาจานครับ
ก็ตักไข่ใส่จานใช่ไหมครับโอเคทีนี้อีกมีอีกไหมถ้าตักไข่ใส่จานแล้วมีขั้นตอนวิธีอีกไหมก่อนที่เราจะได้กินเนี่ยเราทอดไข่เจียวเราจะกินเนี่ย
ใส่ซอสครับ
ใส่ซอสเพิ่มความอร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องอันนี้ครูก็ชอบเหมือนกันอร่อยมากซอสอะไรนะมะเขือเทศเนาะ
ซอสพริกครับ
เออซอสพริกก็อร่อยอ่าก็จะเป็นประมาณนี้มาดูตัวอย่างกันตัวอย่าง pseudocode การทำไข่เจียวก็คือเนี่ยหยิบไข่ออกจากตู้เย็นตอกไข่ใส่ชามใส่ซอสตีไข่ให้เข้ากันคนโคเลโคเลโคเลเนาะเปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้น้ำมันร้อนเทไข่ใส่กระทะทอดไข่ให้มันสุกทีนี้ก็พลิกกลับด้านทอดต่อจนอีกด้านหนึ่งสุกทีนี้ก็ตักไข่เจียวใส่จานแล้วก็ปิดเตาแก๊สด้วยโอเคครับนักเรียนต่อไปครูก็จะเชิญวิทยากรของเราอีกท่านหนึ่งมาให้ความรู้เจาะลึกในส่วนของ pseudo code นะครับ ก็จะเป็นขั้น advance ตัวนี้อีก โอเคนะ ขอเชิญคุณครูพี่ตะวันขึ้นมาเลยนะครับผม ครับ ครับโอเคครับ เริ่มเลยครับ
Pseudocode นะครับ คือการเขียนขั้นตอนที่มีการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์หนึ่งนะครับทำสิ่งนี้แต่ถ้าไม่ใช่ทำอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือเราเข้าไปในเซเว่นนะครับ เราซื้อของเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเรามาอยู่หน้าเคาน์เตอร์ จ่ายเงินเสร็จแล้วพนักงานก็จะถามว่ามี all member ไหม ถ้าเรามีเราก็จะกดเบอร์นะครับ ให้พนักงานทำ เรียบอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับ ถ้าเราตอบว่าไม่มีเราก็จ่ายเงินออกไปเลยนะครับ ตัวอย่างการชงกาแฟด้วยเครื่องกาแฟอัตโนมัตินะครับ เริ่มต้นด้วยถามผู้ใช้ว่าต้องการกินกาแฟหรือไม่นะครับ ถ้าเขาตอบว่าใช่เราก็มาทำกาแฟกันเลยนะครับ เทเม็ดกาแฟลงในช่องใส่นะครับ ก็คือเทใส่ในช่องใส่นะครับ เทน้ำเปล่าลงในช่องเก็บน้ำนะครับ วางแก้วไว้บนฐานรองนะครับ กดปุ่มเริ่มนะครับ มันก็จะปั่นกาแฟนะครับ รอจนกว่ากาแฟจะชงเสร็จนะครับ แล้วก็นำกาแฟไปดื่มได้เลยนะครับ ถ้าเขาตอบว่า ไว้ก่อนไว้โอกาสหน้านะครับ เราก็ไม่ต้องทำครับ สรุปนะครับ pseudocode คืออะไร pseudocode ก็คือการทำงานเป็นขั้นตอนนะครับ การทำงานเป็นขั้นตอนนะครับ ก็คือการ ทำอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับ ให้สำเร็จโดยการมีขั้นตอนนะครับ
โอเคครับนี่คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดในการสอนในคาบนี้นะครับผมซึ่งเนื้อหาในการสอนในคาบนี้เรามีอะไรบ้างครับ เรื่องแรกคือ
บวกเลขครับ
เกมบวกเลขครับ
เกมบวก ครับผมเกมบวกเลขแล้วก็ อีกเรื่องคือ
Pseudocode ครับ
pseudocode นะโอเคครับผมนี่เป็นเนื้อหาทั้งหมดในคาบนี้เนาะ ในคาบนี้เป็นการบูรณาการของวิชาวิทยาการคำนวณรวมกับวิชาคณิตศาสตร์เนาะเพื่อซึ่งเกี่ยวข้องกับการ บวกเลขของคุณครูแบงค์นะครับผมแล้วก็เนื้อหา pseudocode ของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับโอเคครับพวกเราวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้ครับขอขอบคุณครับ